จากสงขลาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้หลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่ามีโจรอาละวาดโจรลักษณะแต่งกายปกติแล้วเนี่ยก็ต้องสวมชุดปิดบังใบหน้าใช่ไหมคะแล้วก็ใส่หมวกไอ้โม่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าโจรรายนี้มาในแนวใส่ทูพีซค่ะ
อืม ทำไมเซ็กซี่จัง
แนวเซ็กซี่หรือเปล่าเดี๋ยวดูเซ็กซี่ไหม
อ๋อ
นี่ โอ้ นี่เหรอ
ทูพีซเหมือนกับเป็นเสื้อในสีแดงแล้วก็กางเกงออกสีน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อ ไม่กลัวตกไม่กลัวหล่นเหรอครับเนี่ย
ก็ก็กลัวเหมือนกันน่ะแต่เข้าไปในร้านตรงนี้เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างเป็นโรงเก็บอะนะคะ
เออ ครับ
เป็นร้านวัสดุก่อสร้างในพื้นที่ตำบลยางเนิ้งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมดูสิคล่องแคล่วว่องไวปีนรั้วปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บใส่ทูพีซแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปแต่ปีนประตูเข้าไปแล้วเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วเขาเป็นเหล็กดัดพอดีก็เลยไม่
อืม
อืม
ได้ทรัพย์สินอะไรไป หลายคนเนี่ยเข้ามาสำรวจตรวจสอบดูบ้านตัวเองว่าโอ้ฉันโดนโจรทูพีซรายนี้
อืม
ขึ้นบ้านด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าพฤติกรรมดูเหมือนตั้งใจตั้งใจเข้ามาขโมย
ครับ เปิดประตูไปก็
อืม
คือเปิดประตูไม่ได้ไปเปิดหน้าต่าง
ไปเจอ เหล็กเหล็กอ่าไม่ได้ก็เริ่มมาเปิดหน้าต่าง
ค่ะ
ค่ะแล้วเดิน
เปิดหน้าต่างก็เจอเหล็กดัดอีก
ใช่คือเดินวนไปวนมาตรงนี้ประมาณสักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมเข้าไปในบ้านไม่ได้ในที่สุดก็เลยปีนรั้วหนีออกไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
เหตุการณ์นี้สำคัญตรงที่ว่าเกิดขึ้นช่วงเย็น
อืม
สิบแปดนาฬิกาค่ะหกโมงเย็นน่ะของวันที่
อืม
อืม
สิบธันวาคมนะเจ้าของบ้านเขาเปิดวงจรปิดดูโอ้โหถ้าเกิดกลางค่ำกลางคืนก็ว่าไปอย่างน่าจะมาในวิสัยโจรแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนนี้เป็นสาวประเภทสองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
หรือเป็นผู้ชายที่แต่งตัวแบบนี้มีความวิกลจริตอะไรไหม
หรือเป็นผู้หญิง
อืม
หรือตั้งใจเข้ามาก่อเหตุขโมยแต่เจ้าของคลิปเนี่ยคนที่มีกล้องวงจรปิดที่เป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาก็บอกว่าดูตั้งใจเ
อืม
อืม
พราะว่าถ้าบ้านเปิดเข้าไปได้ทรัพย์สินเขาน่าจะเสียหาย
ครับ
อืม
เหตุการณ์นี้เลยลงพื้นที่พูดคุยกับคุณเอเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนะคะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวค่ะแล้วก็พาไปชี้จุดต่างๆบอกว่าคนร้ายรายนี้มาแปลกแฮะคือปีนรั้วก็เป็นวิสัยของโจรทั่วไปแต่แต่งชุดทูพีซไม่
อืม
อืม
ได้ทรัพย์สินอะไรออกมาก็มองว่าน่าจะตั้งใจเข้ามาดูลาดเลาเอาไว้ก่อนแล้วแล้วก็เข้ามาขโมยเนี่ยเหมือนมืออาชีพมาก่อเหตุตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านฟังหน่อยผู้เสียหายนะคะ
ในความคิดส่วนตัวผมผมว่าไม่ ความคิดส่วนตัวผมนะผมดูจากพฤติกรรมที่เขาอยู่ในนี่ในการคือคนทรัพย์สินการเข้ามาการออกไปเนี่ยผมว่าไม่มีคนปกติผมว่าเป็นคนปกติเนี่ยตั้งใจเดี๋ยวคิดว่าน่าจะตั้งใจมานะครับเนาะครับครับคือจริงๆเป้าหมายคือให้หมู่บ้านรับรู้กันทุกคนนะเพราะมันมีเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งในหมู่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีมานานมากครับแจ้งเตือนภัยกันมากกว่า
ในระแวกนี้เนี่ยเขาก็เตือนกันนะคะว่าให้ระวังคนร้ายคุณผู้ชมถ้าหากว่าเจอก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสแจ้งความกับตำรวจด้วยอันนี้ผู้เสียหายรายแรกยังไม่จบไปเจออีกรายหนึ่งค่ะ
อืม
วงจรปิดที่ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถนนโชตนาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ขยับเข้ามา กลางตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะที่พื้นที่แรกที่เป็นโรงเก็บวัสดุก่อสร้างอยู่ที่ยางเนิ้งสารภีแต่งตัวเหมือนกันเลยดูสิ
อ๋อ ชุดเดิมเหรอ
ชุดเดิมชุดเดียวกันแล้วดูลักษณะรูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกันด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวช้างเผือกนะคะก็
อืม
อืม
เป็นคนร้ายแต่งกายคล้ายหญิงสวมทูพีซเนี่ยค่ะวิ่งลัดเลาะมาบริเวณด้านข้างของร้านและสังเกตไหมว่ามือข้างหนึ่ง
อืม
หอบหิ้วทรัพย์สินที่ขโมยมาได้ด้วย
อุ้มอะไรไปก็ไม่รู้อืม
ใช่ คนร้ายวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมอีกทีนึงเพื่อจะหนีไม่เห็นใครก็เลยปีนบันไดของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหลบหนีไปอันนี้เกิดขึ้น
เออ
สิบเอ็ด ธันวาร้านที่สารพีเกิดขึ้นที่ สิบ ธันวาคมนั่นคือ
อืม
โอ้โฮวันเดียว
หนึ่งวันเท่านั้นเอง
อืม
นี่ชอบปีนป่ายนะ
ใช่
อันนี้ก็ปีนกระไดขึ้นไปเนี่ย
ปีนชอบปีนเ
เออ
อืม
ป็นโจรนินจาแต่งทูพีซ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงค่ะเอ๊ะทำไมเลือกก่อเหตุกลางวันเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะพอไปพูดคุยกับผู้เสียหายเขาบอกเขาแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยมีโทรศัพท์ iPhone สี่ เอส หนึ่งเครื่องนาฬิกาหนึ่งเรือนมีเงินตราต่างประเทศประมาณพันบาทนะคะ power bank แล้วก็เสื้อผ้าหลายชิ้นรวมถึงชุดชั้นใน
อ๋อ
ขโมยชุดชั้นในด้วยค่ะเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเขาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะบอกว่าเขาได้ยินเสียงหลังคาสังกะสีมันลั่นปั๊บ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 อย่างเงี้ยเหมือนมีใครมาเดินตอนแรกเขาเข้าใจนึกว่าเป็นแมว
อืม อืม
เป็นตีนแมวอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าตีนแมวจริงๆที่บอกว่าตีนแมวเท่ากับขโมยเนี่ยนะไม่ใช่แมวตัวจริงคุณผู้ชมคะเห็นคนร้ายแอบอยู่ข้างกำแพงเลยตะโกนบอกว่าเฮ้ยเอาของมานะ
อืม อืม
แต่คนร้ายทำหน้านิ่งเฉยแล้วก็วิ่งอยู่บนหลังคามั่นใจว่าน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะแล้วลักษณะเนี่ยเพราะว่าคือไม่น่าจะใส่วิกอะคุณผู้ชมน่าจะเป็นผมจริงแล้วมีหน้าอกด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลให้กับตำรวจไปนะคะตอนนี้ตำรวจชุดสืบสภ.ช้างเผือกเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูเส้นทางโดยรอบที่คนร้ายหนีไปนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเขาส่งตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ รอยนิ้วมือแฝงอะไรต่างๆเพื่อที่จะหาพิกัดหารูปพรรณสันฐานหาตัวคนร้าย
อืม
ว่าก่อเหตุที่เดียวกันเออลักษณะเดียวกันเนี่ยคนคนเดียวกันหรือเปล่าสองที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เออ มันแปลกตรงเครื่องแบบโจรเนี่ยแหละ เออ เป็น ทูพีซ นะคะ เป็นสายหวาน สายเซกซีแบบนั้น
อากาศมันร้อนเหรอหรือยังไง
นั่นน่ะสินะ
ห่อเสื้อผ้าหมด
เออ